สวัสดีครับทุกคนวันนี้ 1 วันกับ jameslick EP แรก แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมี EP ไหนอีกหรือเปล่า วันนี้เรามาทำงานกันครับที่ตึกการีนาตอนนี้เรากำลังจะหาโยโรไทยแลนด์อยู่ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเนี่ย ได้ข่าวว่านี่เดี๋ยวนี้คุณไปโด่งไปดังแล้วคุณโยโรเมืองไทยฮะ
I can speak English yeah.
Yeah, oh my god, you can speak.
โอ้ พูดไทยดีกว่า
<laughs> วันนี้เรามาทำงานกันที่ตึกการีนาครับ
น่ารถสอยไป
<laughs> วันนี้ final วันแรก final lab ก็
แล้ววันนี้คุณมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้ผมมาให้ความรู้แก่ทุกคนผมเป็น analyst ครับ
อ๋ออาณาสิ่งนี้ย่อมาจากอะไรมันแปลมาจากอะไร
แปลว่าไม่รู้ครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้10 ล้อทำได้120ด้วย โอ้โหของเรา on fire สุดๆแม่ ก็ เหลือเข้มๆเลย ไปหมดแล้ว จิตคุณไปหมดแล้ว <laughs> กลับด้านวัน ดูสินะ
อินในที่ไอ้ตรงเนี้ยเปิดให้ดูอินเลย
มาทำงานแต่ทำไมพนักงานคลับคล้ายคลับคลากันหมดเลยเนี่ย
อินเลย
นี่คุณแบงกิ้งไนท์
สวัสดีครับผม
ล่าสุดนี้เห็นเพิ่งเปิดตัวเสื้อ Liverpool คุณดูใส่เข้านะพี่แบงค์
ใช่ แขนยาวเนี่ยขอให้มาเลย
อะไรก็ได้
นะครับอะไรก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ตรงนี้เนี่ย
เข้า jameslick ได้นะ
<laughs>
เอายังไงเอายังไงยังไง
ไม่เราใส่เสื้อได้ทุกทีมใช่ด้วยความที่เราทำคอนเทนต์แบบทุกทีมอยู่แล้ว
ใช่
NR ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยพูดถึงทุกทีมนะเพราะฉะนั้นเข้าได้ทุกทีมฮะ
ได้ทุกทีมได้ทุกลีก
ตอนนี้เข้าแต่แมนยูนะตรงนี้ทีมอื่นยังต้องควักเนื้ออยู่ตรงนี้นะ
ใช่ไอเอาประเด็นอะเจอกันอะไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่แต่ที่ผมแปลกเนี่ย
คืออะไร ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ย
สวัสดีครับพีท NR ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
ช่วงนี้ร้อนตัง
แม่งแล้วกูนึกว่ากูอยู่ไอ้นานี่เดี๋ยวมีไอปงไอปออะไรอยู่กันเต็มไปหมด
<laughs> วันนี้เขาเรียกว่า NR ยึดตึก <laughs> NR กันเพียบเลยเดี๋ยว เอาบรรยากาศมาฝาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะเจอกันเยอะกว่านี้ใช่ไหมสำหรับชาว NR
ถูกต้องถูกต้องซึ่งคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าลง
ได้นะครับ
วันไหนด้วยเผื่อๆอาจจะลงไปดองปีหน้า
พรุ่งนี้มีเจอใครบ้างนะแม่อะไรบ้างนะ
แม่ละไม้แม่ละอะไรอ่ะกูก็ไม่เคย
อะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ก็ชงสีสัว
ตีสัวชงกูก็เล่นใหม่เป็น ดูที่หน้าผมอยู่กับตำนานนะครับคุณพ่อลูกอ่อนสวัสดีพี่แอมไซฟิลอนครับ
ไอ้มี่นั่งนี้ป่ะ ไอ้มี่นั่งนี้เลยป่ะ แล้วแบบพี่ก็แล้ว
โอ้โหจะคุยซะหน่อยโอ้โหปวดเยี่ยวซะแล้ว
คือแบบอย่างเงี้ย
อุ้ยเราอยู่กับสาวสวย แบงกิ้งไนท์ค่ะ
ค่ะฮะอะไรอ่ะ
อ๋อนี่
ข้างหลังดิ
ฮัลโหล ฮัลโหลอุ้ยนี่เป็นเทนหัวทองฮัลโหล hi hi
โอเทหัวทองเขาโอ้ยพูดภาษาอังกฤษได้ด้วย
ไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกัน
ไม่แฟนจริง อันนี้เป็นวิกนะเนี่ย
เอาเหรอนะ
ไม่เอาจริงอ่ะอันนี้ผมจริงแต่นี่ไม่รู้นะ
เอ้า
อ้าวอ่ะ
เอ้ย อันนี้หลุดไปทั้งหนังหัวนะ ถ้าหยิกขึ้นมานะ
เออมันเป็นเทรนมันเป็น
เออ
เป็นเทนเป็นเทนเป็นเทน
เทรน เดี๋ยวรอกิ๊กไนท์
โอ้โห
ขอนะ ขอเฉดนี้นะ
กูเคยเป็นฟ้าขาวไงอาเจนนะ
ครั้งเดียว
ไม่เลยทั้งหัว
ครับ
กัดตั้งนาน
เกือบจะไม่มีหนังหัวอยู่บน
ครั้งเดียวเข็ด
ไอเหลืองเนี่ยง่ายนะ
หัวแล้ว
สบายสบายนี่แค่กัดไง
กัดเหลืองให้เป็นขาวอ่ะ
สบายโอ้โ
เออ
โอ้โห
ห
ไม่
แสบไปถึงซวง
ไม่เลย
เราต้องใจสู้สิเร็ว
พอเลย
แล้วฝากติดตามด้วยนี่ฝากติดตามด้วยดูบอลกับแฟร์ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
มาครับอยู่กับพี่ไบร์ทโตะหลังจากที่จบวันแรกเป็นไงบ้างพี่
ครับ สนุกสนุกเห็นเอากล้องมาไม่เห็นได้ถ่ายเลย
ถ่ายไปแล้วนิดนึงคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกยังหน้าใหม่อยู่ก็ยังไม่รู้จังหวะเอ๊ะต้องถ่ายอะไรกันตรงไหนบ้าง
อ่า จริงๆตั้งแบบตอนตัวเองบรรยายหรือตอนตัวเองพากย์อะไรอย่างเงี้ยนะแล้ววิเคราะห์
จริงๆก็อยากตั้งอยู่แต่ว่าเขิน
อ๋อลองดูลองดูลองดู
เพราะว่ามันตลกโปกฮาอย่างเดียว
แต่เก่งมากวันนี้น้องเก่งมากถือว่าชงอะไรให้ไปก็รับได้ตลอด
ได้ พี่ไบร์ทต่อช่วยด้วยขอบคุณมากครับ
มุกเมิกอะไร อุ้ยไม่หรอกวันนี้มาหาช่วงหลังเนี่ยอะไรพี่ฟงเขาพูดหมดไง
เออ อืม
อะไรก็พูดหมด
<laughs> พูดไปเรื่อย
แต่ดีแต่ดีไว้มาใหม่ไว้มาใหม่
<laughs> นี่ฝากด้วยครับพี่ไบร์ทโตนะ
โอเคครับ
เจอกันอีกแล้วครับเหมือนเราเพิ่งห่างกันไม่ถึง10 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับ
ถูกต้อง เพราะเรามีงานต่อเนื่องต้องทำไงเราก็เลยต้องเจอกันต่อ
มัน ใช่ครับตอนนี้เรากำลังงงอยู่ว่าเราต้องหาโรงหนังตรงไหน <laughs> ไหม
เราแค่ต้องเดินเดินขึ้นบันไดเลื่อนไปเรื่อยๆเพื่อไปถึงชั้น6
พี่ไบร์ทครับวันนี้เจมถามหน่อยพี่คิดว่าวันนี้ใคร
ครับ
จะเป็นแชมป์ครับ
แอดไวท์อีสปอร์ตครับ
comeback อีกรอบ
พวกเขายังแข็งแกร่งเดี๋ยววันนี้ไมเคิล04จะกลับมา
เพราะว่า ซีซั่นก่อนคือแอดไวท์ก็ลงไปสายล่างเหมือนกัน
อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็กลับขึ้นไปเจอทิเบิล W
ใช่ที่มัน
แล้วก็แก้
W
แค้นได้
คือตัวของ Advice มันเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้
อืม
พี่ว่าวันท้ายๆหรือวันที่มันต้องการถ้วยการอะไรอย่างเงี้ยคือฟอร์มมันจะมาเสมอ
ครับ เอาจริงๆอ่ะข้อถ้ามองในมุมมองในแง่ดีนะ
อืม
วันเนี้ย ลงมาสายล่างก็จริงแต่ยังได้วอร์มมือถ้าเครื่องติดคือยาว
ใช่ คือพี่ว่าความต้องการแชมป์ของทีมอื่นกับ Advice มันต่างกันอะ
อืม
อย่างวันนี้พี่รู้สึกว่าวีซิตอะเมื่อวานที่ชนะเข้ารอบชิงอะมันก็เหมือนได้ตั๋วไปไกลๆแล้วพี่ว่าวันนี้เขาจะมีผ่อนไม่ว่ายังไงก็ตามแต่แอดไวยังไม่ผ่อน
คือเหมือนมันปลดล็อกใช่ไหมเพราะว่าอ่ะหนึ่งคือได้ไปเซี่ยงไฮ้สองคือแต้ม
อืม
ranking เนี่ย
ใช่มีโอกาส
น่าจะเพียงพอต่อการไปในทัวร์สุดท้ายคือชิงแชมป์โลก
อ่า ใช่ซึ่งไอ้เป้าหมายของคนในทีมวีซิตอะมันคืออันนั้นไง
อืม
มันคือการได้ตั๋วไงแต่เป้าหมายของทีมคนในแอดไวอะมันคือการได้แชมป์ไง
อ่า
ที่เรารู้สึกว่าถ้าเกิดแอดไวสามารถกลับมาได้อะน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์ได้มากกว่าความกระหายแชมป์อะ
อืม
มันตอนนี้ทุกทีมมันไม่มีทีมไหนเท่าแอดไวในมุมมองพี่นะ
โอเค และนี่คือความคิดเห็นของ caster เบอร์หนึ่ง <laughs> พี่ไบร์ทโตพี่ไบร์ทโต
เรียกว่าเบอร์หนึ่ง เรียกว่าเบอร์ศูนย์ดีกว่า
บอกไอ้ก็โหเบอร์ศูนย์ระดับเบอร์ศูนย์ด้วย
ระดับเบอร์ศูนย์ระดับเบอร์ศูนย์
ต้องยอมเขาได้ทุกเกมจริงๆนะ
เป็นไข่ไก่ก็แพงอ่ะ
เออ
เพราะเบอร์ศูนย์ไง
ไปไปกูไปดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กับพี่โฟนครับ รามอสพัทลุง
ครับ
อยากถามพี่โฟนหน่อยครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับวันนี้ใครจะเป็นแชมป์ฮะ
โอ้โห เป็นคำถามที่ถ้าเกิดถามมาก่อนหน้านี้
ครับ
แทบจะทุกครั้งผมก็จะตอบว่าแอดไว้แอดไว้แอดไว้
แบบค่อนข้างที่จะแบเบอร์นะ
แต่ครั้งเนี้ย ตั้งแต่ภาค FC Online Pro League มาครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมรู้สึกว่าวันนี้แชมป์จะมีการเปลี่ยนหน้า และผมมองว่า v 6 การรวมตัวของไอ้พลังหนุ่ม
ครับ
แล้วก็นำทัพโดยเบนไซย่า แอดกอร์
ครับ
แล้วก็มีสิริบัญยอส อีกคนหนึ่งใครวะ
บูม
บลูม โอ้โห เป็นใช้คำว่านี่คือ ดาวรุ่งเลือดใหม่กลัดมัน แล้วมาถูกที่ถูกเวลาพอดีเป๊ะเลยวีซิน่าจับตามองมากๆ โดยเฉพาะกองแล้วก็บลูมสุดยอด
ฟอร์มดีมากซีซั่นนี้
ใช่ครับ
ไงรอติดตามกันได้นะครับ
จังหวะหัวใจแล้วมีเพลงนะจังหวะหัวใจ
ยังไงสักทีไป
เก่ามากเลยพี่สุกิจพิเศษ วันนี้นะฮะ
มันมาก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  come on โอ้โหมันขาดมันมากครับทุกคน ทำอะไรอ่ะ ดูข่าวกีฬา
ผู้หญิงเตะบอลอยู่ อ๋อเปล่าดูวันเกิดไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าวันเกิดลงวันเกิดอะไรเงี้ย
ถือกล้องเลย
โอ้ยจับแรงอ่ะ จับแรงอ่ะ ไม่มี first touch หรอ
ไม่กด
สองจังหวะเลย มันจับแล้ว เราได้นะ เวลาที่แบบว่าเขาใส่บอลอ่ะแล้วเราต้องพูดนะ ที่มันเฮ้ ย
ที่แบบ พ่อไปเลยครับเจ๊
อย่างที่บอกครับว่า
30 โล
ไม่ได้ว่าใจดีเลยนะ
เอ้าได้ยินมาแล้วนะ
ปลาฉลาม
เราไปดูสิ่งสวยงามบนเวทีกันก่อนว่า เขาพร้อมแล้ว
ไปกันพี่
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันเล่นดีสัส
นี่ไปเจอตรงสามเหลี่ยมหรือเปล่าครับแต่ว่า นี่ก็บล็อกไม่ได้ครับทำได้ดีครับแนวรับของ นิซายา
ronaldo เบียดอยู่
เฮียคุยกันโคตร
มาเยลู
เยลู
จิวเลยชา
เด้งๆมาเด้งๆมานี่เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ
ronaldo พยายามจะเลี้ยงหนีแต่ว่าโดนขวางแล้วบอลมาไม่ถึงแล้วสุดท้ายโดนเกมนี้เลย ไปก่อนครับ เป็นทางที่เจครับออกมาไปก่อน1-0ครับใน45 นาทีแรก
มาที่นานี่
ได้ครับ แล้วมาจังหวะนี้ขึ้นเกมมาของลูกมาที่
ได้ซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำโอ้ย
Here we go, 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 go. ยังอยู่ ไอ้ตอนเนี้ย Here we go. 1 2 3ไปพอแล้วเหนื่อย ไอ้ไบร์ทอยากเล่นไอ้ไบร์ทอยากเล่น
สวยไปเลยเอ้า
120โค้งยังไงมันบาป
ลงไปครับลงฝั่งไหนเขาฝั่งไหนสุดครับตัวนี้
ดราม่าซ้อนดราม่าทีมครับประตูเป็นบาป
แค่เราจะยิงเราชอบเลย
ครับได้ก่อน คนแรกเป็นฟันกาวครับวิ่งมาแล้วใส่ตรงกลางแล้วเข้าไปก่อน1-0
ทำไมรอบนี้ปิดหลอด กัน
ลาตันอิบราฮิโมวิชครับ จริงลูกนี้ได้ครับ
คนที่สองครับของกรุงเป็นคิงโกโตเอริกคันโตนาเหมือนกัน
ต่อที่เกียร์ทองคำครับโรนัลโดบาโชครับ ยิงลูกนี้เหมือนกันครับ
ยังไม่มีใครพลาดนะครับและคนสามครับของริเบรี่ของกรุงริเบ
นิดเดียวครับ ronaldo หลุยส์นาซาริโอเดลีมาครับ เบากับเอวินฟานเดอร์ซาร์ ronaldo
ที่สี่แล้วครับแล้วเป็นกิกกี้ครับมาที่ทาง
ลงมาแล้วหมุนเล่น
ไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้า
บรรยากาศหลังจบงาน ทีมงานและ caster อินฟลูเอนเซอร์ เพิ่งจะถ่ายรูปกันเสร็จ
เท่าไหร่ของพี่อ่ะ ผมแล้วที่ผมติดตามพวกพี่มา 6 ปีแล้ว
สำหรับคนที่ยังไม่ตอบ
รู้มือ ไม่มีอะไรพี่ โอ้ขอบคุณมาก เบียร์ที่น่าจะใส่ได้ เบียร์ที่พี่อยู่พี่มาหลายแล้ว
จบไปอีกหนึ่งวันครับสำหรับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ ถ่าย vlog เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้รับชมครับถ้าชอบก็ยังไงก็คอมเมนต์กัน มาได้นะจ๊ะ